กราบสวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยนะครับกับชาว YouTube ทั้งหลายนะครับ วันนี้กลับมาพบกับหนุ่มต้อมเมืองขอนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่ เล่าเรื่องตำนานองค์พระธาตุขามแก่นนะครับ เราจะย้อนตำนานนะครับ พระธาตุขามแก่นวัดเจติยภูมิอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะฮะ ซึ่งตั้งอยู่ที่วัดเจติยภูมิบ้านขามหมู่ที่1ตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ซึ่งเป็นปูชนียสถานของจังหวัดขอนแก่น บ้านขามเคยเป็นเมืองมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เป็นเวลาประมาณ 2,000 กว่าปีมาแล้ว ตั้งแต่พ.ศ. 500 นะ ต่อมาเจ้าเมืองสุวรรณภูมิมีชื่อว่าเพียเมืองแพน ปัจจุบันก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับ พระธาตุขามแก่นเป็นปูชนียสถานสำคัญ คู่บ้านคู่เมืองขอนแก่นมาช้านาน ลักษณะเป็นเจดีย์ยอดฉัตรทองคำสูง 19 เมตร องค์พระธาตุขามแก่นมีตำนานเล่าขานกันว่า มีคณะอัญเชิญพระอังคารธาตุของพระพุทธเจ้า จากเมืองโมรี ประเทศกัมพูชาในปัจจุบันนะครับ นำโดยกษัตริย์เจ้านครโมรี พร้อมด้วยพระอรหันต์9องค์ ได้เดินทางเพื่อนำพระอังคารธาตุไปบรรจุในพระบรมธาตุพนม ซึ่งระหว่างนั้นยังสร้างไม่แล้วเสร็จ ระหว่างทางได้แวะพักในบริเวณดอนมะขาม อันที่ตั้งของพระธาตุขามแก่นในปัจจุบัน ซึ่งมีต้นมะขามใหญ่ที่ตายแล้วเหลือเพียงแก่น และได้นำพระอังคารธาตุไปวางพักไว้บนแก่นมะขามนั้น พอรุ่งเช้าจึงเดินทางมุ่งหน้าสู่สถานที่ก่อสร้างพระธาตุพนมต่อไป เมื่อไปถึงปรากฏว่า พระธาตุพนมได้สร้างแล้วเสร็จ จึงต้องนำพระอังคารธาตุกลับตามเส้นทางเดิม โดยตั้งใจว่าจะนำกลับไปยังนครโมรีของตนตามเดิม เมื่อกลับมาถึงดอนมะขามที่เคยพักแรม ได้เห็นมะขามต้นที่ตายเหลือแต่แก่น กลับฟื้นคืนชีวิตแตกใบเขียวชอุ่มน่าอัศจรรย์ใจ จึงพร้อมจิตพร้อมใจสร้างพระธาตุครอบต้นมะขามและบรรจุพระอังคารธาตุไว้ และพระพุทธรูปบรรจุไว้ภายในเป็นจำนวนมาก และให้นามว่าพระธาตุขามแก่น พร้อมทั้งสร้างวัดเป็นที่พำนักของพระอรหันต์ทั้ง9องค์ เคียงคู่องค์พระธาตุ พร้อมสร้างบ้านเรือนปักถิ่นฐานในบริเวณใกล้เคียงอีกด้วย การมาไหว้พระธาตุขามแก่นหรือมาแก้บน ควรมาในวันพุธ เพราะจะมีเท่าจ้ำหรือกระจ้ำ ซึ่งเป็นเหมือนผู้นำด้านจิตวิญญาณ ทำหน้าที่ด้านพิธีกรรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในชุมชน มาเป็นคนนำกล่าวคำนมัสการองค์พระธาตุขามแก่น และคอยแนะนำพิธีการต่างๆ ตามแบบแผนที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอีกด้วย ประเพณี ก็จะมีงานฉลองและนมัสการพระธาตุขามแก่น จัดขึ้นในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 การสักการะ ก็เป็นการใช้ธูปเทียนดอกไม้ ขัน 8 9 ในวันขึ้น 15 ค่ำของทุกเดือน พระธาตุขามแก่น เป็นปูชนียสถานสำคัญคู่เมืองขอนแก่น และเป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดขอนแก่น ตั้งอยู่ในบริเวณวัดเจติยภูมิบ้านขามหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 15 ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น อยู่ห่างจากจังหวัดขอนแก่นประมาณ 30 กิโลเมตร เดินทางไปตามถนนสายขอนแก่นกาฬสินธุ์ เลี้ยวซ้ายที่หลักกิโลเมตรที่ 12 บ้านโคกศรี เป็นถนนราดยางตลอด มีป้ายบอกทางไปพระธาตุขามแก่นเป็นระยะ คำกล่าวนมัสการองค์พระธาตุขามแก่น อุกาสวันทามิพันเต มหาสารนคเร เจติยภูมิยัง อาราเม นวหิอรหันเตหิ อานีตังสุปติฏฐาปิตัง สัมมาสัมพุทธสารีริกธาตุง ศิรสานะมามิตัสสะสารีริกธาตุในบูชา เมธีครตังหิตายะสุขายะสังวัตตุ อานิสงส์ที่ได้รับ เรื่องร้ายก็จะกลายเป็นดี ดุจดังแก่นขามตายแล้วฟื้น รักยั่งยืน เรื่องร้ายกลายเป็นดี โรคภัยที่มีหลีกลี้ห่างหายไป ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวที่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะเป็นวัดป่าแสงอรุณ ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นไปราวประมาณ 3 กิโลเมตร ชมความงดงามของสิมอีสาน หรือเสมานะที่มีความวิจิตรงดงาม ด้วยสถาปัตยกรรมแบบอีสานผสมผสาน ภายในมีภาพเขียนฝาผนังเป็นลายผ้าไหมมัดหมี่ ซึ่งนับเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของขอนแก่น แล้วก็วัดกู่ประภาชัยบ้านนาคำน้อย ซึ่งเป็นกลุ่มโบราณสถานสำคัญ กู่ประภาชัยหรือที่ชาวบ้านเรียกว่ากู่บ้านนาคำน้อย เป็นโบราณสถานที่มีแผนผังแบบห้องอโรคยาหรือสถานพยาบาล ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรเขมร ราวช่วงพุทธศตวรรษที่ 18 บริเวณโดยรอบประกอบด้วยองค์ปรางพระประธาน รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านขวามือคือที่ตั้งของบรรณาลัย ตัวอาคารทั้งสองล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว ด้านนอกกำแพงมีสระน้ำรอบด้านร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ และที่สุดท้ายก็คือหมู่บ้านงูจงอางที่อยู่ใกล้กับพระธาตุขอนแก่น ตั้งอยู่ในอำเภอน้ำพองนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเมืองขอนแก่นก็ว่าได้นะครับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติ ชาวไทย นิยมเดินทางไปชมการแสดงของงู ซึ่งมีหลากหลายชนิดนะ เช่นการชกมวยระหว่างคนและงู การแสดงละครงูตามจังหวะเพลงต่างๆ นอกจากนี้ยังมีโรงเพาะพันธุ์งูจงอาง ร้านขายยาสมุนไพรรักษาโรคต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อติดไม้ติดมือ ถือเป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้ชาวบ้านในชุมชนได้อีกทางหนึ่ง สามารถเยี่ยมชมการแสดงได้ทุกวันนะครับ อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆของพระธาตุขามแก่น และก็แหล่งท่องเที่ยวในบริเวณใกล้เคียงพระธาตุขามแก่นนะ ที่ได้บอกเล่ากับพี่ๆน้องๆไปนะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากเดินทางมากราบนมัสการพระธาตุขามแก่นที่วัดเจติยภูมิก็ขอเชิญได้นะครับ เดินทางไปได้ตามเส้นทางที่ได้บอกไปแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ คลิปต่อไปหนุ่มต้อมเมืองขอนก็จะนำสาระดีๆมาลงคลิปนะเป็นสาระน่ารู้อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคอยติดตามนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านนะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ